ขึ้นแล้ว
แล้วอีหวังเอ้ย สมหวัง
ตายแล้ว อ่า
บอกคนอื่นไม่ต้องบอกฉันสิ
คำคำถามว่าถ้าอะไรนะคะ
<laughs> ว่าคิดจนตื่นเต้นคำถามว่าเราเหมาะสมที่จะเป็น The Winner ไหมเพราะอะไรและเราถ้าไม่เหมาะสมที่จะเป็น The Winner เพราะอะไร
อืมสำหรับเนสเนสเนสคิดว่ามีทั้งสองด้านนะคะ
อืมเอาทีละอย่าง
ทั้ง ค่ะ
ถ้าถ้าเป็น The Winner คิดว่าเหมาะสม
อ่า เหมาะสมก็น่าจะเป็นอืมเป็นเรื่องการใช้ชีวิตในบ้านแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเนสอะค่ะที่แบบเป็นอย่างนี้มาแล้วคนเขาก็เห็นว่ามันมันไม่มีอะไรที่แบบอะไรซ่อนอยู่ข้างในเป็นตัวของตัวเองค่ะทุกคนเขาเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในตั้งแต่ในบ้านเล็กแล้วอะค่ะทุกคนเขาก็น่าจะเห็นว่าเนสเป็นคนยังไงแล้วก็การตั้งใจก็เนสเนสถือว่าเนสก็ตั้งใจเรียนมาพอสมควรตั้งแต่บ้านเล็กเก็บทุกความรู้ที่คุณครูให้มาแล้วก็เอามาใช้ถึงแม้ว่าภายในอาทิตย์ที่ในการเรียนเนี่ยมันจะประกอบร่างไม่ได้แต่ว่าในทุกวันเสาร์เนสก็ทำให้ตัวเองพอใจอะค่ะแล้วเนสก็คิดว่าคนที่มาดูในวันเสาร์เขาก็คงจะเห็นว่าเนสสามารถทำได้อยู่แล้วก็แต่ละโชว์ที่เนสเคยทำมาเนี่ยก็เป็นที่น่าประทับใจของ
อืม
commentator ประมาณนึงค่ะก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องดีเรื่องหนึ่งด้วยแล้วก็อ่าการที่เนสมีความที่แบบเออไม่ไม่ค่ะอันนี้ผ่านไปเรื่องหนึ่งแล้ว
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะคะป้าแจ๋วอันนี้เหมาะสมอันนี้เรื่องเหมาะสมนะคะ
ใช่
อันไม่เหมาะสมก็เน็ตเน็ตไม่ใช่คนที่แบบเก่งจนแบบมันเหมาะที่จะเป็นที่หนึ่งอะค่ะพอเน็ตรู้ว่าเน็ตก็มีความมีข้อบกพร่องหลายๆด้านร้องก็ไม่ได้แบบร้องดีจนโอ้ยชนะ
อืม
การแสดงก็ไม่ได้แบบระดับไหนเต้นก็ไม่ได้เต้นเก่งมากอะไรอย่างนี้ค่ะมันอยู่ในระดับที่ทุกคนอยู่ตอนนี้มันมีเท่าๆกันอันนี้เป็นอันที่เนทคิดว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะสมด้วยกับการกับประสบการณ์ที่เนทมีอยู่ใช่ไหมคะอันนี้คือเรื่องที่ไม่อ่ะอันนี้ค่ะที่ไม่เหมาะค่ะ
แค่นี้
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือความไม่เหมาะก็คือเราไม่ได้เก่งมากพอที่
ใช่ค่ะยังไม่ได้เก่งมากเพราะมันเพราะมันมันมันพูดยากค่ะป้าแจ๋วไอ้เรื่องไอ้เรื่องเหมาะสมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตใช่ไหมคะถ้า มันเหมาะไม่เหมาะขึ้นอยู่กับคนที่เขาโหวตมาแต่นี้เป็นความคิดของเนสว่าถ้ายังไม่เหมาะที่จะเป็น The Winner คือเรื่องประสบการณ์ทางด้านต่างๆที่มันยังอาจจะยังไม่พอที่จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็น The Winner ของรายการนี้แต่เรื่องคะแนนโหวตมันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้ในความคิดของเนสค่ะ
แล้วถ้าให้คะแนน ยี่สิบคะแนนความเป็นอยู่ในบ้านสิบแล้วก็ความสามารถ สิบ
ความเป็นอยู่ในบ้านของเนสให้ตัวเองหกค่ะ
ทำไมอ่ะ
อีกสี่คะแนนอ่าด้วยความเป็นธรรมชาติของเนสนี่แหละค่ะมันเป็นข้อเสียด้วยในบางจุดอย่างเช่นเป็นคนที่พูดเสียงดังโดยส่วนตัวใช่ไหมคะคนอื่นมาเห็นเขาก็จะแบบเอ๊ะยังไงทำไมเป็นคนพูดจาขวานผ่าซากอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็การที่อาจจะดูเป็นเป็นคนที่แบบคิดในการพูดน้อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยการกระทำในบางอย่างออกมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ด้วยในการในในเรื่องการเรียนในในในบางในบางอาทิตย์ก็มีมีที่มันบกพร่องบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การเรื่องการน้อยก็มีอยู่ค่ะเพราะ
มี
บางเพราะจะชอบเก็บมาคิดเหมือนกันค่ะแต่ทุกครั้งที่แต่นี้จะตั้งกับตัวเองไว้ถ้ามันได้ร้องไห้ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าร้องไห้วันเดียวก็เอาให้หมดแค่ครั้งนั้นเลยค่ะ
อย่าได้ร้องอีก
อย่าร้องอีกก็คือบอกตัวเองจบแค่ครั้งนั้นพอแล้ว
ทั้งทั้งที่อาทิตย์ที่แล้วก็บอกอย่างนี้เหมือนกันว่าจะร้องแต่อาทิตย์นี้ก็ยังมาร้องอีก
ก็คือ <laughs> ก็คือมันมีทุกอาทิตย์ค่ะแต่ภายในอาทิตย์จะไม่จะไม่ร้องฟุ่มเฟือยค่ะ
จะร้องฟุ่มเฟือย
จะร้อง จะร้องแค่ครั้งเดียวก็คือมันเป็นการปล่อยของเสียออกค่ะขยะในใจค่ะป้าแจ๋วเอาออกเอาขยะออกไปบ้างเพราะว่าในคิดว่าทุกคนเนี่ยพอได้รับโจทย์เพลงมามันต้องมีอะไรเมื่อไหร่ว่ามันยังทำไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่มันอาจจะกดเน็ตในกดดันตัวเองมากเกินไปด้วยมันจนแน่นอยู่ในใจมันก็ต้องควรปล่อยออกมาบ้างอันนี้ก็เป็นอีกสี่คะแนนที่มันควรจะต้องปรับปรุงค่ะอีกหกคะแนนก็ด้วยความเนี่ยค่ะการเป็นอยู่ที่แบบสบายสบายของเนสที่อ่าเด็กอายุสิบแปดควรจะทำเป็นนักเรียนที่ก็อยู่ในระดับปานกลางเนี่ยค่ะการใช้ชีวิตอยู่ค่ะ
และ นั่นคือหกคะแนนที่ได้จากในบ้าน
ค่ะ
แล้วความสามารถล่ะอีกสิบคะแนน
ความสามารถให้ให้หกเหมือนกันค่ะ
อุ้ยทำไมอีพวกนี้แบบว่าเป็นพวกถล่มตัว
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะป้าแจ๋วเพราะเพราะรู้ตัวเองว่ามันมีข้อบกพร่องอย่างที่บอกค่ะ
เออ
ร้องก็อยู่ในระดับอันปานกลางอยู่เต้นก็ในไม่ใช่คนที่เต้นเป็นค่ะ
เออ
การแสดงถึงแม้ว่ามันจะมีมาในในด้านความเข้าใจแบบถ้าให้ทำอย่างนี้ก็สามารถทำได้แต่ว่ามันยังไม่ perfect มากค่ะแล้วก็ อีกอันนึง เอาหมดแล้วก็ได้ค่ะ
เอา อีกอันนี้แล้วเอาหมดแล้วก็ได้ค่ะ
หมดแค่นี้ค่ะ การความสามารถก็ให้แค่หก
ก็คือได้แค่สิบสองคะแนนจากยี่สิบคะแนนมันน้อยไปสำหรับเป็น
ใช่ค่ะ
The Winner ไหม
มันก็ เรียกว่ามันก็น้อยไปค่ะ เพราะคุณเอ้ยไม่ใช่คุณวุฒิสิ คุณสมบัติของของคนที่จะเป็น The Winner เนี่ยมัน อย่างที่ไบร์ทบอกค่ะ มันต้องเป็นคนที่แบบ มัน พอเป็น The Winner ใช่ไหมคะ ทุกคนที่พูดถึงเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่แบบมีความสามารถแบบเก่ง และมีวุฒิภาวะที่ พอตัวค่ะ ใช่ มัน มัน มันจะดูเหมาะสมในสายตาเนสนะคะ แต่อันนี้ก็มันเป็นเรื่อง คะแนนโหวตค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วถ้า ได้เป็น The Winner จะบอกเพื่อนว่าไง
จะบอกว่า
ฉันไม่เข้าใจพวกนี้เลย จะเป็นจะบอกว่า ฉันคงไม่ได้เก่งกว่าพวกเธอสักเท่าไหร่แต่คงมีคนรักฉันเยอะมาก นี่คือสิ่งฉันจะบอกพวกเธอพวกเธอ่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช
ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าถึงฉันจะไม่ได้เก่งกว่าเธอมากแต่ในที่สุดฉันก็จะเก่งกว่า
<laughs>
อย่างนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะว่าแจ๋วนั่นคือคำพูดของเนสค่ะ
จีออย่ามาก๊อปปี้
<laughs> และล้อเล่น อ่า ถ้าได้เป็น The Winner จะบอกเพื่อนๆว่า มันก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ไม่ใช่ภูมิใจที่ได้รางวัลนั้นมา แต่ภูมิใจที่ เราได้เข้ามา ในนี้ กับความฝันที่เราใฝ่ฝันมาพอสมควรค่ะ จนมาถึงปีนี้จากที่เนสไม่เคยกล้าที่จะมา พอเนสได้มาใช่ไหมคะ เนสได้ทำมันพัฒนา
มาปีแรกป่ะ
ใช่ค่ะ ปีแรกค่ะ ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาขึ้นมาจนได้มีโอกาสมาถึงห้าคนสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันถือว่าเป็น ตั้งแต่เนสเข้าบ้านใหญ่เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จของเนสแล้ว แล้วพอได้มาถึงห้าคนเนี่ย ก็โอ้โห บุญหัวเนสแล้วค่ะบุญหัวมาก
บุญหัวแล้ว
แล้ว
โคตรบุญเลย
แล้วได้มายิ่งได้มาเป็น The Winner อีกเนี่ย เนสก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ก็ดีใจ ที่ได้มารู้จักกัน รางวัลอันดับมันก็ไม่สำคัญ เพราะเราได้เป็นห้าคนสุดท้ายมันก็คือ มันคือสุด มันคือสุดยอดแล้วอะที่เราได้มาถึงด้วยกันที่ตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มันเป็นแค่คะแนนโหวตที่มันอาจจะเฉียดกันเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ แต่ความสามารถ
อืม
เราหรืออะไรเงี้ย มันก็เท่ากันหมด เพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่ได้มาเป็นห้าคนสุดท้ายค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนได้ล่ะ
ถ้าเพื่อนได้ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่า
บอกเขาว่า
จะบอกว่า เราขอแชร์คอนโดด้วยเหมือนกัน <laughs> ทุกคนทุกคนจะคุยกันแล้วค่ะเรื่องนี้ เพราะมันอยู่ในนี้ค่ะหนึ่งในห้าเนี่ยค่ะ ที่มันจะได้คอนโดกันกับได้รถกัน แล้วก็จะใช้กันอย่างให้คุ้มค่า เราจะไม่ทิ้งกันไปไหนใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วเราก็
ใช่ค่ะ
<laughs> ถึงแม้จะไม่มีคนตอบแต่เราเรามองตาเราก็รู้ใจกันค่ะ เพราะเราอยู่กันมาหลายเดือน
เยอะนะ
ถ้าฉันได้แชร์ฉันไม่ให้พวกเธอมาย่างเท้าเข้ามาแตะคอนโดฉันแม้แต่สักนิดเดียวเพราะ
ป้าแจ๋ว
ถ้าผมไม่ได้
พวกเธอเนี่ยเป็นพวกที่กินนอนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสกปรกมากฉันไม่หวั่นให้พวกเธอเข้ามาอยู่ในคอนโดของฉัน
ไม่จริงค่ะป้าแจ๋ว มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่ป้าแจ๋วเปิดทีวีมาอาจจะเห็นดอกไม้ แต่ว่ามีช่วงที่พวกหนูพวกหนูเป็นเดี๋ยวนี้พวกหนูเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบสูงมากค่ะ จัดเวรกันอย่างมีระเบียบมากเลยค่ะ
แต่ถึงอย่างไรเวลาพี่ก้าวเข้ามาพี่ก็จะเที่ยวมองเห็น
ถ้าผมไม่ได้คอนโดผมจะไปอยู่กับป้าแจ๋วครับ
ไม่ค่ะป้าแจ๋วไม่งั้นป้าแจ๋วจะไม่ชินค่ะ กับการที่เข้ามาแล้วป้าแจ๋วจะไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่
อ่า
อยากจะมีวันนั้นบ้างวันที่เข้ามาไม่พูดอะไรเลยแล้วดีใจมากว่าทุกสิ่งอย่างมันเงียบกริบ
บ้านจะเงียบป้าแจ๋วไม่เอาพวกพวกหนูก็จะไม่ชินเหมือนกัน <laughs> ขอเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้มันพออุ่นใจ
หมดหรือยังคำถามหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ